สวัสดีค่ะ ดิฉัน Nichanan Chaiyalap นะคะ มาจากโรงเรียน เอ็ม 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 Thailand ดิฉันเข้ามาเรียน Guider เป็นรุ่นที่สอง ดิฉันอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ถึงความประทับใจในการที่ได้เข้ามาเรียน Guider ของ เอ็ม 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 แห่งประเทศไทยในครั้งนี้ ทำให้ดิฉันได้ทราบถึงหัวใจและกลไกของ เอ็ม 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 เป็นอย่างดี ซึ่งก่อนหน้านี้ดิฉันมีความรู้ในเรื่องของ เอ็ม เอ็ม เนี้ยน้อยมากถึงมากที่สุดเลยก็ว่าได้ และดิฉันคิดว่าความรู้ที่ได้รับจากที่นี่ความเข้าใจที่ได้รู้ใน เอ็ม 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 Thailand นี้ ดิฉันจะสามารถตอบข้อสงสัยและช่วยเหลือให้แก่ผู้ที่ยังไม่รู้ เหมือนกับตอนที่ดิฉันไม่เคยรู้ก่อนที่จะเข้ามาเรียนที่นี่ได้อย่างแน่นอน นะคะ และมาที่นี่ดิฉันได้เจอกับคุณครูที่ พยายามให้ความรู้เสียสละอย่างเต็มที่ในการที่จะ ทำให้พวกเราได้เรียนรู้และรับรู้เข้าใจในกฎระเบียบต่างๆของที่นี่ขอบคุณผู้ที่แนะนำให้ได้เข้ามารู้จักระบบของ เอ็ม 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 นี้ และที่นี่ดิฉันได้เจอกับเพื่อนๆ ที่คอยช่วยเหลือแนะนำ และก็ห่วงใยกันเป็นอย่างดีทั้งๆที่ไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อนเลยทำให้รู้ว่ามิตรภาพนั้นไม่จำเป็นจะต้องเห็นหน้ากันเสมอไป นะคะ สิ่งดีๆเหล่านี้คุณจะได้พบที่โรงเรียน เอ็ม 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 Thailand ดิฉันอยากเชิญชวนทุกท่าน ได้เข้ามาศึกษาและเรียนรู้ตรงนี้ และท่านจะได้พบสิ่งดีๆ และประทับใจเหมือนที่ดิฉันเคยเจอนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ